หมอคิดว่ากำลังใจของคนไข้และความเข้าใจอะที่จะมีคนเข้าใจเขาอะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆบางครั้ง
อ๋อ
เขา
บางครั้ง
ขอแค่แบบ
ไอ้หุ่นกลายเป็นปมด้อย
ใช่ค่ะเขาขอแค่แบบขอมีคนเข้าใจเราหน่อยสิขอมีคนฟังเราหน่อยสิ
อืม อืม
บางครั้งเนี่ยเราไปคุยเรื่องเหล่านี้ไม่มีคนเข้าใจเราเลยอะเหมือนกับ มีแต่คนโทษเราอะเธอกินเยอะนี่
อืม
เธอก็เลยไขมันสะสมเนี่ยแต่ว่า คนไข้ของหมอเนี่ยลดทุกวิถีทางแล้วนะคะไม่ได้ ขอเถอะหมอขอมาหาหมอเถอะหมอว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ช่วยให้เขาสบายใจขึ้นช่วยให้เขาได้ระบายช่วยให้เขาได้เล่าเรื่องเขาว่า ปัญหาของเขาจริงๆคืออะไรแล้วให้หมอช่วยหาทางแก้ปัญหา
แปลว่าผมเดาว่า17ปีของหมอเนี่ยน่าจะมีเคสแบบประทับใจว่าได้ทำให้คนไข้มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นหุ่นดีขึ้นไปอาจจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่17ที่ผ่านมา คนจะถามว่าเคสไหนที่ประทับใจมากที่สุดแต่หมออยากจะบอกพี่ดูเลยค่ะว่าทุกเคสของหมอคือเคสที่หมอประทับใจทุกเคสเลยทุกเคสเขามีเรื่องราวในชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลยแต่ละคนที่มาเล่าให้หมอฟังเนี่ยเขามีเรื่องราวของการสะสมของไขมันเขามีเรื่องราวของความไม่มั่นใจเขามีปัญหาภายในของเขาที่ไม่เหมือนกันเลยที่อยากจะให้หมอช่วยแก้ปัญหาให้เขาคนไข้ไว้ใจเราที่ให้เราดูแลต่อให้เรารักษาต่อและให้เราดูแลเขาไปจนถึงแบบ
อืม อืม อืม
ดีแล้วนะหมอไม่เป็นไรไว้ใจหมอเชื่อใจหมอนี่คือความสุขของหมอมากๆจริงๆแล้วก็เป็นความประทับใจจริงๆทุกเรื่องราวของคนไข้ของหมอเนี่ย
อืม
มันเป็นความสุข
ชัดเจนครับผมเชื่อว่าวันนี้มีหลายคนที่เคยคิดเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งจะได้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆกระบวนการมันมีมากกว่านั้นมันไม่ได้แค่ไปถึงหมอเขาเอาที่ดูดดูดปึ้งเสร็จไม่ใช่
ไม่ใช
มีความเข้าใจมีความรู้ที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนทำอะไรก็ทุกอย่างเลยมีข้อมูลอย่างครบถ้วนมี
่
Data แล้วจึงจะทำแล้วก็ยังอยู่ในการดูแลไปเรื่อยๆก็ต้องเป็นเดือนหลายเดือนเลยล่ะ
ใช่
แล้วก็จะได้สิ่งที่คุณอยากได้แบบเต็มที่
ใช่ค่ะ
โดยปลอดภัย
ใช่ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะพี่ดูคนไข้เนี่ยคิดว่าดูดไขมันด้วยฝีมือหมอ
ครับ อืม
สวยจบพอแล้วแต่คนไข้ไม่เคยคิดเลยว่าอ้าวแล้วหลังจากทำการดูดไขมันไปล่ะ
อืม อืม
ผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
อืม
อย่าลืมว่าการดูดไขมันเป็นการทำศัลยกรรมชนิดหนึ่งและเป็นพื้นที่ที่กว้างมากด้วยในการทำศัลยกรรมเนาะ
ครับ
ถ้าในเรื่องของความสวยงามผิวเป็นคลื่น ผิวตะปุ่มตะป่ำ
อืม
ผิวไม่เรียบ
อืม
ดูดออกไม่หมด
อืม
ไม่ผอมอันนี้ในเรื่องของความสวยงามส่วนในเรื่องของ
สุขภาพ
ชีวิต
อ่าฮะ
เราจะปลอดภัยไหม
อืม
เราจะโดนเส้นเลือดหรือเปล่าไขมันของเราจะไปอุดตันเส้นเลือดไหม
อืม เออ
แล้วเราดมยาสลบหรือว่าใช้เทคนิคการหลับเราจะปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้หมออยากให้คนไข้รู้ก่อนที่จะตัดสินใจในการดูดไขมันอันนี้คือสิ่งสำคัญที่คุณหมอลูกหนูอยากให้คนไข้ทุกๆคนรู้ค่ะ